สวัสดีเจ้าวันนี้เรามาปะกันแล้วนะเจ้าเพจคนเหนือ วันนี้เราจะมาแนะนำอาหารแหมอย่างอาหารแบบเมืองๆนะเจ้า วันนี้เราจะมาคั่วแคกบกันนะเจ้าเดี๋ยวสักกำเราจะทำขั้นตอนการทำนะเจ้าเนาะมาดูขั้นตอนการทำนะเจ้า
ค่ะอันขั้นตอนแรกเรามาตำพริกแกงก่อนเนาะคือจะมีพริกแห้งนะคะหอมขาวหอมแดง ตะไคร้ เกลือกะปิ คือเอาพอประมาณนะคะใครชอบเผ็ดก็เอาให้เยอะกว่านี้ก็ได้ เราก็ชอบเผ็ดเนาะอันนี้เผ็ดมากๆแล้วนะคะแต่บางคนนี่เอาไม่กี่เม็ดเท่านั้นเองนะคะ
แล้วแต่นะเจ้าถ้าคนมักเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยว่าแต่บ้านนี้เพิ่นชอบกินเผ็ดนะเจ้าเนาะแต่
โอเค เจ้า ค่ะ ใช่ใช่อ่ะ
บางท่านเพิ่นบ่มักเผ็ดเพิ่นก็ใส่แค่2-3เม็ดก็แล้วแต่นะเจ้า
2-3 เม็ดเท่านั้นแต่เรานี่เราเน้นความ
เจ้า แบบเอาจัดเต็มเลยเจ้า
เนาะเอาแซ่บๆเอาแบบนี้เอาตะไคร้ลงก่อนนะคะ
ชอบเผ็ดอะ
ก็ตาม ต่อด้วยกระเทียมนะคะ
หอมขาวหอมแดงนะเจ้าตังเหนือ หอมขาวก็คือกระเทียมเนาะ
เจ้า
หอมแดง ใส่รวมกันไปนะเจ้า โคลกโคลกโคลก
โขลกให้เข้าละเอียดเลยนะคะโขลกให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเรามาตามด้วยหอมแดง คั่วแคกบนะคะไม่ใช่แกงแคกบนะคะถ้าแกงแคแกงแกงถ้าเป็นคำว่าแกงก็คือจะต้องมีน้ำเนาะแต่อันนี้คั่ว
คั่วแคนะเจ้า แต่นี่เขามีน้ำคลุกคลิกเจ้า
คั่วแคกบก็คือจะมีน้ำคลุกคลิก แบบแห้งก็ไม่แห้งมากเนาะ
เจ้ามีน้ำอยู่นิดหน่อย
ใช่ใช่คลุกคลิกคลุกคลิกเรียกน้ำคลุกคลิกภาคกลางเรียกคลุกคลิก อ้าวใส่หอมแดงนะคะ
พริกลง
แล้วก็ต่อด้วยพริกนะคะ ตามใจชอบนะคะแล้วก็เกลือนะคะ ใส่เข้าไป
อันนี้เราพัก
ถ้าต่อไปก็เราทุกอย่างคลุกตำ ผสมกันหมดแล้วเนาะเอากะปิลง กะปินี่ก็เอาเยอะหน่อยก็ได้นะคะมันก็จะเข้มข้นเนาะ
แล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่ใช่ใช่บางคนต้องกินอย่างนั้นอย่างนี้แต่บางคนนี่ใส่ถึงน้ำปลาร้านู่นนะคะแต่อันนี้เราทำแบบ ไม่ต้องอะไรมากมาย
ทำแบบเมืองๆคนเหนือ
เมืองเราตำบลุกปกปัก
อาหารแบบบ้านๆง่ายๆ
ง่ายๆใครสนใจก็เปิดดูแล้วก็ทำได้นะคะง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก มันมีเยอะแต่ของพวกเรานี่คือทำอาหารเนาะ อาหารทานกันแล้วก็ ลวดทำ เผื่อใครสนใจเผื่อ นี่รสชาติ
แล้วแต่คนชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆ
ใช่ใช่ใช่
คนบ่ชอบเผ็ดก็บางคนก็ใส่สัก3 เม็ดก็ยังได้ อันนี้เฮานี่ กี่เม็ดขึ้นไปนะ 10กว่าเม็ด
10
อันนี้คือเฮาชอบกินเผ็ดนะเจ้า
ใช่ นี่เราเผ็ด
คือมันจะได้แซ่บๆนัวๆนะเจ้า
นี่ยังไม่ อันนี้แค่พริกแกงนะคะเรามีลูกโดดในผักด้วยนะคะมีลูกโดดโรยด้วยเพราะเราชอบ
ใช่ ใส่พริกเป็นเม็ดเลยเนาะ
รสจัด ใช่ เดี๋ยวตำพริกเสร็จเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวจะสับกบนะคะกบนี่คือเราไม่ทำเองนะคะอันนี้ยอมรับเลยคือ ให้เขาทำให้ค่ะ
ซื้อมาจากตลาด
ค่ะซื้อมาจากตลาดเลย
เขาเปิ้นจะขายกันเจ้าตลาดทางเหนือเขาก็จะขายกัน
จะของป่าของเมืองของอย่างเนาะ
เปิ้นก็จะย่างมันเรียบร้อยเลยเจ้า
อ้าวเราตำพริกเสร็จแล้วเนาะ
ตักใส่ถ้วย
ตักใส่ถ้วยนะคะ เรา ทุกคนก็อาจจะทำเป็นนะคะแต่บางภาคเขาก็ทำไม่เป็นเนาะอาจจะสนใจ
สนใจเนี่ยคั่วแคกบ
เราก็ทำโชว์ทำเล่นกันไปเผื่อเนาะสนใจแชร์ความ รู้แชร์
อย่างคั่วแคนี่เฮา ย่างกับคั่วแคไก่ก็ยังได้เลยนะเจ้า
ไก่ได้หมูได้ปลาได้
อ่ะตีก็ไปหาเขียงอ่ะชุด
ค่ะเอามาถึงขั้นตอน กบนะคะ คือบางคนกินเป็นชิ้นแต่อันนี้เราจะสับนะคะ เราไม่เอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ สามารถทานได้หมดนะคะ หัวเหอเท้าเธอเพราะสะอาดเรียบร้อย อย่างเราเอามาสับเลยค่ะ ค่ะแล้วก็เราสับหนึ่งตัวเนาะอีกหนึ่งตัวนี่เราจะเอาไว้เคี้ยวสักหน่อยเนาะกรุบกรุบเนาะเอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ กระดูกมันกรอบนะคะสามารถ โอ้ย ไม่เป็นไรนะคะเอาผ้าวางละ แบบบ้าน
อ๋อเขาเอารวมกันเนาะ อันตัวหนึ่งเราก็สับเละๆนะแก
ๆใช่
แหมตัวนึงเขาก็เอาเป็นนั้น
เผื่อเคี้ยวกรุบกริบไง
เอาเป็นชิ้นเออใช่เขา
ใช่ใช่
จะได้สัมผัสกับอัน
สัมผัสรสชาติ
สัมผัสกับชิ้นของมันเนาะ
โหเนื้อแบบ
อืม
ขาวมาก อย่างกับเนื้อไก่เนื้ออะไรนี่เลยค่ะ สนใจทำตามนะคะแล้วมาทานข้าวด้วยกันเลย เดี๋ยวเราจะขั้นตอนต่อไปเราก็จะไป ผัด ไปคั่วใส่ผักแกงแค ผักเรานี่ก็จะมี
บ้านเราก็จะมีนะเจ้ามีบักแขว้งนะเจ้าเนาะ
มะเขือพวง
มะแขว้งมะเขือพวงเนาะแล้วก็ มะน้อย
บวบค่ะ
แล้วก็ผักละนะเจ้า
ชะอม
แล้วผักกัน
ผักแคบ
ผักแคบนะเจ้าทางเหนือของเราเป็นห้องผักแคบนะเจ้าเนาะแล้วมี
ตำลึง เจ้าผักชีใบหยัก
ก็มีหลายๆอย่างนะเจ้าเก็บในสวนของเรานี่นะเจ้า
คือ ในสวนบ้านเราอะสามารถเอามาใส่เป็น เขาเรียกทางเหนือเขาเรียกผักแคเนาะ
ผักแคนะสุนอะสุนอานนะเจ้าผักสะปะสะเป็ดสุนอะสุนอานนะเจ้าน้อง
เราชอบผักชนิดไหนเราเอามาใส่ได้
ใช่ใช่ เจ้า
เนาะทุกอย่างแล้วก็จะมีลูกโดด
ลูกโดดก็คือพริกนะเจ้าต้องเอาพริกใส่ตัวนะเจ้า
ขาดบ่ได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็
ใบมะกรูด
กันคาวหน่อยเนาะใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดเข้าไปหน่อยบางคนก็ไม่ใส่หรอกแต่เราใส่เนาะเราเน้นใส่
ใส่ตะไคร้ โอเค เจ้า
ค่ะเดี๋ยวเราก็มาขั้นตอนการทำเลย ค่ะใส่น้ำมันลงไปนะคะไม่ต้องมากเอาพอคลุกคลิกนะคะเพราะว่ามันจะเลี่ยนเนาะ จะเลี่ยนนะคะเอาน้ำมัน ให้มันร้อน มันร้อนๆก่อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงเราลงไป ผัดให้หอมเลย หอมแล้วนะคะ ใส่กบที่เราสับและทำเป็นชิ้นนะคะ เราก็ผัดให้เข้ากันเลย ค่ะแล้วอันนี้กบเราเริ่มสุกแล้วเนาะคั่วให้แห้ง คั่วแห้งไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเดี๋ยวเราเหยาะน้ำหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ เหยาะน้ำสักหน่อยหนึ่งเผื่อผักกันผักให้ผักสุกเนาะ คือคลุกคลิกนะคะ เสร็จแล้วเราเอาผักที่เตรียมนี่นะคะใส่ลงไปเลย ชอบผักอะไร ใส่เลยค่ะ สามารถใส่ได้หมด แล้วเราก็คั่วไป คั่วจนมันสุกนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะเครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลานะคะ รสดีนะคะ แล้วก็ คราวนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน จน ผักมันสุกนะคะ
เอาไปเลย
แล้วก็ให้มันเดือดนะคะเดือดแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จาน ดูว่าหน้าตามเป็นไง มานะคะ ใครสนใจก็ มารับประทานด้วยกัน ค่ะเดี๋ยวเสร็จ อันนี้ก็เป็นเสร็จที่เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วย เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตะหลิวนะคะ จะได้ตักน้ำใส่ได้เนาะ นี่ควันจุ้งๆเลยใครสนใจอยากหิวกันหรือยัง หิวก็มาทานด้วยกันนะคะ
มากินด้วยกันนะเจ้าเพจคนเหนือ เชิญมากินคั่วแคกบนะเจ้า
เจ้า
วันนี้กินอร่อยอร่อยเลยนะเจ้า
มีทั้งแบบสับและ
แบบซับเละๆ
แบบเป็นชิ้น
เป็น
เนาะ แบบสับ
ซับ
เป็นชิ้นและสับ เละๆอะค่ะ ตักหมดเลย พอกันรอ
ฝีมือแม่ครัวทั้งสองนะฮะคุณดำคุณปิ่นเป็นจะได้ห้องนะครับ ยอดครับ อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชมคลิป ของเพจคนเหนือนะครับในรายการครัวบ้านๆนะฮะ เขา แนะนำการทำอาหาร แบบเมืองเหนือล้านนากับอาหารไทยตัวเองนะครับก็หลากหลายเมนูแล้วกันอย่างวันนี้เลยครับ คั่วไข่กบนะครับ สุดยอดเลยครับอย่าลืมติดตามเพจคนเหนือต่อไปเรื่อยๆนะครับมีอย่างดีให้ท่านเห็นเยอะครับรายการอาหารครับจากครัวบ้านๆครับ